กราบสบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมบ้านนาเนาะ บ่ได้ลงคลิปมาเหิงขนาดเด้อพี่น้อง เนื่องจาก โอ้ ยากหลายช่วงนี้ เวียกหลายเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้ลง มื้อนี้ก็สิมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอยู่เนาะเทื่อนึงพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปขายมันเนาะพี่น้อง รถทางหลัง แล่นมาทางหลัง เดี๋ยวเฮาเลาะย่างก่อน ขายหัว เอ้ย ขายหัว ไปขายมันเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งลานมันเนาะพี่น้อง มันก็บ่หลายดอกพี่น้อง เอาไปมื้อนี้เอาไปน้อยหนึ่ง กึ่งมันบ่ได้เนาะ กึ่งมันสองคนเนาะ ได้น้อยหนึ่ง ตากแห้งแล้วเรียบร้อย ใส่กระสอบเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เป็นจะไดเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำแน่เนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเปรมเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมนำกันเลย ไปเนาะพี่น้อง กำลังไปลองเบิ่งเที่ยวแรกเนาะ นี่มัน ใส่กระสอบเรียบร้อย บ่หลายดอก 10 กว่ากระสอบ นี่เขาก็ปั่นมันอยู่เนาะ นี่ก็ตาก หลายเติบเด้ เขาเจ้าตากมัน ทางก็ค่อนข้างสิยากหน่อยหนึ่ง บ่ยาก ยากอีหลี
โอ้ หลายเลย
หลายเติบ
หลายเติบ โอ้ หลายอีหลี
ฮะ
หลาย
หลายแล้วเว้ย จังตาก 3-4 มื้อเนาะ หลก 3-4 มื้อจึงตากรอบหนึ่ง ฟาดแล้วก็ตาก ภาพก็สิเต้นจักหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสั่น ทางบ่ค่อยดี เนี่ย อันนี้เบิกแล้วบ่นี่ อันนี้เขียวท่ามาเบิกให้บ่นี่ คือหก อันนี้เขาเบิกใหม่ ใส่สิปลูกมันคือกันนะพี่น้อง นี่เขาตากมันอยู่ทางใน พู้นเขาหลกมันทาง
เขาเบิก มันเห็น
โอ้ เขาเบิกแปนเบิดแล้วเด้แถวนี้เนาะ โอ้
โอ้ หลายอยู่
หลายแล้วเว้ย สิบ่มีป่าแล้วพี่น้อง จากแต่ก่อนโหโคก เดี๋ยวนี้บ่มีฮอดป่า แปนเติดๆเลยพี่น้อง ໂອ້ ແປນຄັກແປນແນ່. ເອົາ ໄປທາງເຂົ້າໄປນູນນ້ຳສ້າງ ເຂົາເຂົ້າທາງໃດວະ? ເຂົ້າໄປຕັກນ້ຳກິນ ມີທາງເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນນີ້ເນາະ. ເຂົາບໍ່ໄດ້ອັດຕິ?
ເຂົາບໍ່ ມີແຕ່ເກຍຫຼອດ ນັບກັນ.
ໄມ້ແດງເດ້ນີ້ ລະຂວດໄມ້ແດງທົນໄດ້ນີ້. ອັນຂອງເຮົາຫັ້ນເປັນໄມ້ສາລະພັດໄມ້ ກຳນົດຢູ່ໄດ້ແຄ່ 3 ປີແລ້ວຂົວ ແມ່ນໄດ້ປ່ຽນໃໝ່ ເພາະວ່າຈັກໄມ້ອີ່ຫຍັງຕໍ່ໄມ້ອີ່ຫຍັງເອົາມາເຮັດເນາະ. ໂອ້ ສັ່ນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ດຽວພັກກ່ອນ ດຽວໄປພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ໃກ້ໆຊິຮອດລານມັນພຸ້ນເນາະ. ມັນເຕັ້ນຫຼາຍບໍ່ໄຫວ ພາບມັນກະຕຸກ ຄືຊິເບິ່ງມັນຊິວຽນຫົວຕາຍ. ຕອນນີ້ກໍຊິໃກ້ຊິຮອດລານມັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງໜ້າເຮົານີ້ກໍຊິເປັນໂຮງຮຽນບ້ານປາກກໍເນາະ ເມືອງສຸຂຸມາ ແຂວງຈຳປາສັກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄົນເຮັດມັນຫຼາຍຂະໜາດປີນີ້ ປີໜ້າແຮ່ງແຕ່ຊິຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ປ່າເລີ່ມບໍ່ມີແລ້ວ ເລີ່ມແປະໄປເບິດ ເຂົາເຈົ້າເບີກເນາະ. ປລູກໄຮ່ປູກມັນ ເພາະວ່າຄົນໄປໄທບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນເມືອໄທບໍ່ໄດ້ກໍເລີຍຜັນໂຕກັນມາປູກມັນບັດນີ້. ໂອເຄ ນີ້ທາງໜ້າເຮົານີ້ກໍຊິເປັນລານມັນ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າຂາຍອ້ອຍ ມີຂາຍບັກໂມນຳອີກເດ້. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້ລາຄາມັນ ຊິຕົງຊື້ສີແດງໆນະ 2070 ກີບ 2070 ກີບພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມັນເຂົາເຈົ້າຊື້ຫຼາຍຂະໜາດ. ນີ້ເຂົາມາຂາຍມັນກັນເດ້. ຕຽມລົງ. ມັນປະເທດຫັ້ນແຫຼ້ວ
ເຂົາກໍຕ້ອງ
ເຂົາຍັງບໍ່ທັນຈົດຢູ່. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເຮົາໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ພຸ້ນ ເບິ່ງຂອງເຂົາມາເປັນລົດໃຫຍ່ເລີຍ. ເອົາອອກຈາກຕາຊັ່ງ. ໂອ້
ໂອ້ ກໍສັ່ງຄັບນີ້
ໃຫຍ່ຂະໜາດ. <laughs> ມັນກໍຕິດດຽວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ນ້ອຍຂະໜາດ. ປູນຂອງເຂົາເຕັມລົດທາງຫຼັງ ລົດໄຖທາງຫຼັງຫຼາຍຂະໜາດ.
ຈົດແລ້ວບໍ່?
นี่เนาะพี่น้อง ลานมันพี่น้อง ใหญ่อยู่เด้ กว้าง กว้างขนาดลานมันนี่ ติดถนนใหญ่เลยเนาะ มันหลายเติบ สนัดเด้อพี่น้อง จะสั่ง เขาเจ้ามาขายหลายขนาดเลย ของเฮาเอามาหน่อยหนึ่ง ของเขาหลายหลาย นี่เนาะ ลานมัน เห็นบ่เนาะ 500 โล แต่เฉพาะรถ หนักคักพี่น้อง ปาด เบิ่งมันเข้ามาพี่น้อง หลายต้นอยู่ สามสี่ต้นประมาณนี้ละ เอาก็ขายเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ได้จักโลแล้ว เดี๋ยว ได้เป็นเงินก็กิโล 500 กิโลอะ น้ำหนักรถ 500 กิโล ครับ แล่น แล่นซ่าๆ ก่อน บ่าว แล่นซ่าๆ ก่อน <laughs> เอาเลย เอาเลย
อยากให้เราใส่ถือเนาะ
น้ำหนักรถนี่ 500 โลเนาะ น้ำหนักข้าว 840 น้ำหนักข้าวอิหยังวะ น้ำหนักข้าวอิหยัง น้ำหนักมันบ่ เป็นเงินก็ 703,800 กีบเนาะพี่น้อง 12 กระสอบเนาะ เฮาเอามา 12 กระสอบ ก็ถือว่าดีกว่าขายข้าวอยู่เด้พี่น้อง ขายมันนี่ดีกว่าขายข้าว เพราะว่าหยังคือว่าดีกว่าขายข้าวเนาะ เพราะว่าขายข้าวนี่ ขายย่านเบิดพี่น้อง ขายย่านเบิด เดี๋ยวย่านบ่มีกินน่ะนะ แต่ขายมันนี่ขายไปโลดพี่น้อง บ่ต้องย่านมันเบิดเนาะ ขายอย่างเดียว เพราะว่าเฮาบ่กินอยู่แล้วมันน่ะ ก็พอเฮ็ดอยู่ ตอนนี้ก็กลับแล้วพี่น้อง เฮาก็พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ลานมันเนาะ มันเขาก็ซื้อหลายเติบอยู่เด้พุ่น คนหนึ่งก็รถคันบักใหญ่มา นี่แถบนี้เข้าไปแถบนี้นี่ แปลนหมดแล้วนี่ มีป่าแต่นำฮิมทางเลยนี่ เข้าไปทางในนี่แปลนหมดแล้ว เป็นไอ้เขาเฮ็ด เขาเบิกปลูกมันเขา เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้คนไปไทยบ่ได้เนาะพี่น้อง ไปหาเงินไทยบ่ได้ แต่หาเงินบ้านมันก็บ่มีบ่อนหาเนาะ อยู่บ้าน ต้องไป เขาเจ้ามีดินมีดอน เขาก็เจ้าก็เบิก เขาเจ้าก็เบิกออก เบิก เบิกแล้วเขาก็ปลูกมันเนาะ พอได้มีเฮ็ดนาแล้วจังซี่นะ ยามแล้ง ตกแล้งมามันบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะพี่น้อง ถ้าเฮามีมันเฮาก็ยังว่าพอได้เฮ็ดเวียกของเจ้าของอยู่ แต่ไปแต่ละมื้อเนาะ หลกมันคั่นเวลาก็ซ้ำฮอดยามดำไฮ่ดำนาเนาะพี่น้อง บ่าวเปรมก็เบิกไว้ เบิกไว้อยู่ประมาณเฮกตาร์ 2 เนาะ เฮกตาร์หนึ่งนี่มันถืก 100 เมตรคูณ 100 เมตรเนาะ 400 เมตร 400 เมตรมณฑลเนาะ ทั้งกว้าง 100 ทั้งยาว 100 เนาะพี่น้อง อันนั้นเฮกตาร์หนึ่ง ของเฮาเบิกไปเฮกตาร์ 2 เนาะ เอาเป็นไร่เฮาบ่จักเนาะ แต่ว่าเป็นเฮกตาร์เฮาจัก เพราะว่า โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เฮาก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ มื้อนี้เฮาก็พามาเบิ่งลานมันซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮาจบเนาะ เฮาสิถ่ายเก็บให้เบิ่งว่าไอ้ปีนี้เฮาเฮ็ดมัน มันเฮาบ่งาม เฮาสิได้ประมาณส่ำใดเนาะพี่น้อง โอเค ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง มือสั่นแฮงบ่ไหว โอ้ย ฝุ่นเข้าตาอีก ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย